แบบ
กากกาแฟมาแต่ไสครับ
ไปขอจาก ปตท.
<laughs>
บ ไอ้ อิหยังล่ะ
เออ
เปลือกทุเรียนจั่งซี้ก็ไปขอเพิ่นก็เอ่อให้เพิ่นค่าน้ำค่าในที่เพิ่นเอาให้นิดหน่อย
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ที่เพิ่นเก็บไว้ให้
ข้อ ข้อดีของกากกาแฟนี่มันดีจั่งใดครับ?
มันเหม็น เฮ็ดให้
อือ
อั่น จากที่ อั่น คุณครูยายลองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บดดำดำหลายหลายจั่งซี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บาดพอเอาแกกกากกาแฟใส่มันก็สิค่อยไต่
เออ ไต่ลงออกบ่ครับ
ไต่ ไต่ ไต่ไป ไป ไปหม้องอื่น
อ๋อ มันก็สิบ่มากินพืชเราเนาะ
อืม ใช่
อา
พอมัน มัน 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 พอมันสิเป็นเพลี้ยน่ะล่ะถ้ามีมดมีหยัง
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็กำลังทดลองดูว่ามันสิได้ผลส่ำใด
ค่ะ
ก็
ค่ะ
หว่านอาทิตย์ละเทื่อ
ค่ะ
ขยัน ขยันหว่านเอา
ค่ะ
ปิดปากปิดจมูก
ค่ะ
<laughs> เพราะมันเหม็น แต่คนเข้าไปยังเหม็นเลย
ค่ะ เออ ค่ะ แต่ว่ามันก็บ่ มันก็บ่ได้มีพิษกับต่อคนเดะล่ะ
บ่มีก็ถือว่า
มีมีแต่เพียงแต่กลิ่นมันเป็นอันนี้ธรรมชาติค่ะค่ะ
ใช่ เรา
เออ
บัดนี้ก็ใช้อันนั้น
ค่ะ
เอาแช่น้ำ กากกาแฟแช่น้ำแล้วก็ใส่ถังแล้วก็ฉีด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลองเฮ็ดสองอย่างเบิ่ง เพราะว่าอ่าน
ค่ะ
อ่านเบิ่งใน YouTube
ค่ะ
เขาว่า นอกจากมันมีประโยชน์ต่อ อั่น ฆ่าแมลงแล้วแมลงมันเหม็นมันหนีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า อยู่ในดินมันก็ยังเป็นมีสาร
ค่ะ
อั่น ที่ว่าบำรุง
ค่ะ
อั่น ให้อั่น
ค่ะ
ต้นพืช
ค่ะ อ๋อ สุดยอดเลยสุดยอด
ได้นำ
สุดยอดเลยค่ะ
คือเขาเอิ้นว่า เราบ่มีความรู้ด้านนี้ เราก็เปิดเบิ่ง อะ ใน YouTube เนาะ
ค่ะค่ะ
ลองเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกเบิ่งว่า ในเมื่อเราสิเฮ็ดเป็นสวนอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เราต้อง
ค่ะ
เราต้องมีแนวมาทดแทน
ค่ะ
เพราะว่าถ้าอยากสบายปุ๊บ
ค่ะ
เราก็ไปซื้อแป๊บเดียวมันก็ได้
ค่ะ
ก็มาฉีดคือหมู่เขา
ค่ะค่ะ
ผลผลิตก็สิได้แบบ
งามคือเขาเลยค่ะค่ะ
หน่วยหน่วยหน่วยหลาย อาจสิแซ่บ สิมีว่ามันสารเร่ง
ค่ะ
เร่งหวานเร่งหยังจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตรงนี้ต้องการให้เป็น คือคือปลูกในเรือนเรา
ค่ะ ค่ะ
มันหลายอีหลีค่อยขาย มันบ่หลายก็
ค่ะ
มันบ่หลายก็พอได้แบ่งสู่พี่น้อง
ไปแบ่งสู่พี่น้องแกแม่นค่ะ
อั่นที่มาเยี่ยมมายามเนาะ กินเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออ ได้กินของดีดีเราก็มีความรู้สึกว่า
ค่ะ เออ
มันเป็นบุญที่เขาเขา
ค่ะ ค่ะ
เฮ็ด เฮ็ด
ค่ะ
อั่น แบบ แบบจั่ง แบบจั่งซี้ มันมันบ่ได้เฮ็ดขึ้นมาเนาะจั่งซี้
ค่ะ
เราก็เลย
ค่ะ ค่ะ
มีจุดประสงค์แบบ
เออ
แบบ แบบว่าอยากเป็นเป็นอันนั้น
โอเคค่ะ
ปลอดสารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอ้า
ค่ะ โอเคครับนี้
บ่ใส่บ่ใส่
อันนี้อยู่ที่สวนเอ็นอ้านาเทิงนะครับ อยู่ที่อำเภอราษีไศลนะครับ
เอาย่างเบิ่งล่ะ อยากเบิ่งหม้องใด
โอเคครับ
สวัสดีจ้า
นี่ครับ อันนี้เขาเด้อครับ เขา
เจ้าบ่ เออ นี่
สวยงาม
นี่ นี่อะไร
ค่ะ
วันนั้นได้มากินฝรั่งแม่
ค่ะ
นั่นนั่นล่ะ
กรอบอร่อย
ค่ะ
กำลังเว้าให้ อั่นอาจารย์
ค่ะ
ไอ้ เพิ่นเลาฟังว่า
ค่ะ
แม่ใช้ยาฆ่าแมลงโดยใช้กากกาแฟลองเบิ่ง
ค่ะ เออ
มันก็ค่อยไต่
ค่ะ
อืม
ลงอยู่ล่ะมด
ค่ะ
เพราะว่าถ้ามดขึ้นมาปุ๊บ
ค่ะ
มันสิเฮ็ดให้ อั่น
ค่ะ
เพลี้ย
อืมอืม
ค่ะ
พอเพลี้ยปุ๊บ
อืม
บาดหน่วยมันก็บ่จับ
อ๋ออันนี้เป็นผงกาแฟเหรอคะอ๋อหนูนึกว่าฝุ่นนี่นี่
มันก็ใช่ใช่ บ่ยัง แต่สวัสดีค่ะว้าวลูก
สวัสดีครับ
บ่ได้พ้อกันโดนสำบายดี
ศิษย์ข่อยตัวนี้โอ๊ย ลูกศิษย์ข่อยตัวนี้ว่าเนี่ยโอ๊ยล่ะ
โอเคครับ
โอ้ย
อันนี้ก็เป็นนะครับ เป็นสวนฝรั่ง
บ้า
สวนฝรั่ง
เจ้าเจ้าเจ้าอยู่บ้านไหนกันตอนนั้นอยู่กับดาวหรืออยู่บ้านเมืองคงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหลาย
สวนฝรั่งครับ อยู่ที่นะครับ สวนเอ็นอ้านาเทิงนี่ครับนะ
โอ้นั่นน่ะอยู่เมืองคง.